สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมบีรัชนันท์ปิติดาค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะบีได้รับภารกิจจาก eTOYOTACLUB ในการมาตามหาเจ้าของรถ Toyota Hilux REVO คนแรกในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้ข่าวว่าเขาอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามหาเขาเลยค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
นี่นะครับ Hilux REVO ที่ผมเพิ่งซื้อมา
โอ้โห เหตุผลหลักๆ เลยอะที่ทำให้พี่เนี่ยซื้อ REVO นี้
อ๋อ ในใจพี่นะตั้งแต่มาชอบโตโยต้าเป็นหลักครับ
อ๋อ
ชอบมากเลย
อ๋อ คือ คือเป็นแฟนคลับโตโยต้าว่างั้นเถอะ
ครับผมสุดเลยครับ
ประทับใจนะในเรื่องไหนเด่นๆบ้างคะ
ช่วงล่างแล้วก็ห้องโดยสารโหโถงขับไปลุยน้ำลุยโคลนสะดวกสบายครับ
ค่ะ คือหายห่วงใช่ไหมคะเรื่องความคุ้มค่าเต็มสิบ
หายห่วง พี่ว่าให้ร้อยไปเลยครับ
ให้ร้อยเลย ฟังอย่างเดียวไม่เห็นภาพอ่ะ
เอางั้นพี่พาลองขับได้ไหมล่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะ ถ้าแบบว่าเพื่อนคนหนึ่งจะซื้อรถกระบะพี่จะแนะนำ
ผมแนะนำ Toyota REVO เลยครับ เรื่องประหยัดน้ำมันก็ประหยัดสุดๆครับ แล้วก็ option ก็ขนาดตัวเริ่มต้นยังมี option ครบทุกทุกอย่างนะครับ
และสุดท้ายนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณพี่ก้านเอกรัตน์ใจภักดีมากเลยค่ะ ที่สละเวลามาแชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับ Hilux REVO นี้นะคะอ่ะพี่ก้านสุดท้ายแล้วขอสามคำได้ไหมอ่ะให้กับ Hilux REVO ค่ะ
รักรีโว
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เนี่ยที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาก็มีงานประเพณีแห่เทียนพรรษา และก็ทางโตโยต้านะคะ ก็ได้มาจัดงาน Toyota Hilux REVO Festival ปี สองพันสิบห้า กันภายในงานด้วย ภาพบรรยากาศเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาอยู่กันที่หน้างาน Hilux REVO Festival ปี สองพันสิบห้า ค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าไปดูกันค่ะว่าภายในงานนี้เนี่ย Toyota นะคะ เขาได้นำเสนอในเรื่องของนวัตกรรม หรือว่าเทคโนโลยีอะไรแปลกใหม่ภายใต้คอนเซปต์ปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้บีก็มาอยู่ในจุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่จะตอบคำถามในเรื่องของเครื่องยนต์ของ Hilux REVO นะคะว่าเขาเนี่ยได้ปฏิวัติความแรงกว่าที่เคยแรงยังไง
ค่ะสำหรับเครื่องยนต์นะคะพัฒนาใหม่เป็นระบบ ซี ดี Efficient Boost ค่ะ ขนาด สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ลิตรนั่นเองค่ะ เพิ่มแรงม้าแล้วก็แรงบิดมากขึ้น จะมีการเสริมของระบบกันกระแทก ดี ซี เอส นั่นเองค่ะ ซึ่งระบบนี้จะทำให้เกิดความแข็งแกร่งของช่วงล่างมากยิ่งขึ้น การกระแทกเวลาเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีระบบ Diff Lock อีกด้วย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเมื่อเกิดอาการติดหล่มนั่นเองกำลังจะส่งไปยังล้อที่ติดพื้นได้ดีกว่าทำให้สามารถขับเคลื่อนไปได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้บีก็อยู่กันที่สนาม Test Drive กันแล้วค่ะ
ครับช็อปนะครับอวิรุธข้าวบ่อเป็น instructor นะครับจากทางบริษัท ที อาร์ ดี นะครับ
โอ้ instructor เท่ด้วยแล้วก็เสียงหล่อด้วยนะ อยากจะ test ใช่ไหมคะสำหรับ Hilux REVO นี้
ได้เลยยินดีครับ
โอเค ถ้าพร้อมแล้วบีขอไปลองกันเลยค่ะไป สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อยากจะติดตามข่าวสารดีๆจากทาง Toyota เนี่ยก็สามารถมาร่วมสนุกกับเราได้กับทาง eToyota Club นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อีโตโยต้าคลับ ดอท คอม หรือว่ากดไลค์แฟนเพจ Facebook ของเราก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีโตโยต้าคลับ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้หมดเวลาของบีแล้วสำหรับในเทปหน้า เราจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเนี่ยต้องคอยติดตามบีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ